ตอนนี้เราก็ปรับแต่งรถแคมปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฮะเราก็จะให้ลูกค้าออกไปลองขับดูนะครับว่าอรรถรสนั้นมันเป็นอย่างไร นี่ครับ ดูอรรถรสเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังนะครับ รถแคมปิ้งครับรถแคมปิ้ง นี่ครับ เราเสริมแหนบแล้วเราก็ดันตรงเตงให้สูงนะครับซึ่งจะให้รถสูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ให้รถสูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึง
ก็มีเด้งเด้ง
แหนบ20 มิลใช่ครับแหนบ20
เวียง
มิลมันก็จะ
เวียงกว่าเดิมหน่อยหนึ่ง แต่ก็อยู่ใน รับได้ครับพี่
เหวี่ยงกว่าเดิมเนี่ยหมายความว่าคือแหนบเนี่ยมันเด้งแรงนะครับทีเนี้ยผมแนะนำลูกค้าว่าให้ไปหาโช้คที่แข็งกว่านี้
อ่า
คือแรงดึงดูดมันจะดีกว่านี้มันจะทำให้รถเหวี่ยงน้อยกว่านี้
ครับ
ไอ้ที่เด้งกว่าเดิมคือ1 20 มิลที่เราใส่ไปเนี่ยแหนบมันจะเป็นเหมือนสปริงที่แข็งขึ้น1อย่างแล้วนะ
ครับผม
2ทีเนี้ยโช้คเดิมมันรับไม่ไหวเมื่อโช้คเดิมมันรับไม่ไหวเราก็ต้องเปลี่ยนโช้คให้มันแข็งขึ้นกว่านี้นิดนึงรถมันจะเหวี่ยงน้อยลง
ซื้อแกน20 มิลมา
แต่ทีเนี้ยความยาวมันยาวเกินถ้าเราใส่ล้อนี้นะ
เออ
ใช่ครับ
ก็เลยยก
<laughs> ใช่โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็ลูกค้าออกไปลองแล้วนะครับทีนี้ลูกค้าออกไปลองปรากฏว่าแหนบที่เราเสริมเนี่ยเป็นแหนบ20 มิลนะครับแล้วก็เราก็ดันตรงเตงหลังให้สูงขึ้น นะฮะแหนบ20 มิลและดันตรงเตงหลังให้สูงขึ้นเนี่ยรถก็จะสูงขึ้นนะครับซึ่งมาตอนแรกเนี่ยรถเนี่ย หน้าลอยท้ายต่ำเราแก้เรื่อง ท้ายต่ำให้ก็คือการเสริมแหนบ20 มิลเข้าไปเพื่อให้เขาช่วยการรับน้ำหนักได้มากขึ้นแล้วก็ดันตรงเตงให้สูงขึ้นนะครับเพื่อให้ท้ายอ่ะไม่ย่อแต่ปรากฏว่าเนื่องจากโช้คเนี่ยเป็นโช้คเดิมนะครับซึ่งโช้คเดิมเนี่ยแรงดึงดูดเขาน้อยนะครับ ผมคิดว่าถ้าเปลี่ยนโช้คให้แข็งขึ้น รถน่าจะขับได้หนึบกว่านี้แรงเหวี่ยงก็จะน้อยลงนะครับโอเคอ่ะ ถือว่าใช้ได้ถ้าสำหรับรถที่แก้เรื่องท้ายต่ำนะครับนะฮะเราก็สามารถที่จะ ดันตรงเตงให้สูงขึ้นแล้วก็ใส่แหนบ20 มิลเข้าไปเพื่อให้เขารับน้ำหนักตัวรถของเขาเนี่ยประมาณตันกว่าเนี่ยนะฮะได้นะฮะในระดับหนึ่งโอเค เสร็จเรียบร้อยครับรถแคมปิ้งครับโอ้โห สุดยอด สายแคมปิ้งครับสายแคมปิ้ง นี่ฮะ แน่นอนจริงๆครับสายแคมปิ้งครับ Big M ครับ โอ้โหนิสสัน Big M ครับ วันนี้มาเสริมแหนบที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ เพื่อไม่ให้ท้ายห้อยนะครับ
ต่อเลยครับ
<laughs> นี่ครับ เสริมแหนบเพื่อไม่ให้ท้ายห้อยครับนะฮะแล้วก็แบกน้ำหนักตู้ประมาณ1 ตัน 1 ตันกว่าๆนะครับนะฮะก็โอเคแล้วแหละนะฮะท้ายไม่ห้อยจนเกินไป ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
จังหวะถอยออกรู้สึกดีกว่าเดิม
ครับผม <laughs> ได้ครับผมขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับ นี่ฮะ ลองดูครับลองดูนะฮะก็ลำนี้นะครับ เราเสริมแหนบ 20 มิลข้างละ 1 แผ่นแหนบ 2 งอข้างละ 1 แผ่น แล้วก็ดันตรงเตงให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อให้ท้ายรถไม่ย่อไม่ห้อยนะครับ มาตอนแรกนี่ต้องบอกว่าท้ายห้อยมาเลยนะครับ เพราะว่ารถไม่มีแหนบกระดานเลยนะครับ ช่วยรับน้ำหนัก แล้วก็ลูกค้าซื้อโช้คมาแกน 20 มิล 1 คู่ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่โช้คเข้าไปแกน 20 มิลขับดีกว่าเดิมแน่นอนครับ ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับนิสสันบิ๊กเอ็มโอ้โห แจ๋วจริง ๆ ครับ <laughs> เอาง่าย ๆนะครับ ตู้ที่ใส่อยู่ตู้นอนเนี่ย แพงกว่าตัวรถเยอะครับ <laughs> แพงกว่าหลายเท่าครับ สุดยอด